เดินทางให้ที่พ่อไปความ มีก่อนว่าตั้งให้เหลียวเห็นให้ตั้งสีกับ
บ้านสีม่วงชาแนล
ให้บางหัว
นำโชค
มาให้ลูกผ่านออกไป
ขอกราบ
ที่อะไรก็ให้ลูกมีการมีงานให้เจ้านายหักแพงไปทางใดมาทางใดให้เพิ่นมีเงินทอง
คารวะ ปู่ใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งบ้านยามกาน้อย
ตลอดปลอดภัย
ตำบลธาตุ อำเภอเพ็ญ
ที่นี่ให้ลูกเขาปกปักรักษาตาม
จังหวัดอุดรธานีวันนี้ลูก
ไปเสมอใส่กระจางบ่ว่าอยู่พ่ออีแม่พ่อตู่แม่
ได้มากราบ บน
บ่ว่าลูกว่าเต้าเอื้อยยิ่งอยู่ไสให้อีพ่อปกปักรักษาอยู่กรุงเทพกรุงไทยกะจาง
ปู่ใหญ่ ขอให้คน ได้เข้ามารับชม
อยากจะสนอย่า
ช่องบ้านสีม่วงชาแนล
แต่มื้อนี้ อีพ่อว่าลูกมาพ่อกับพ่อ
นำโชค เป็นจำนวนมาก
เขาขอให้เขาผ่านทั้งสองแล้วก็อย่าให้เขาได้เลี้ยงกันให้เขาได้อยู่น้ำกัน
ขอให้มีคนติดตาม และก็มีรายได้
เมื่อจาก
เกิดจากการทำยูทูบเบอร์
ไป ไปฮอดหมองฮอดที่ให้เจ้านายหักแท้ให้เจ้านายเอาไว้น้ำทั้งสองอยู่บ้านหลังใดก็ได้อยู่น้ำกันไปเฮ็ดงานก็ได้ไปเฮ็ดน้ำกัน
ลูกดีเจหนุ่มเฉาก๊วย จะได้นำ ชื่อเสียงบารมีของ
ให้แข็งแรง เพื่อนฝูง
ปู่ใหญ่
หักแพงให้ของดี
ไปให้คน
ตรงมาเฮือนมาซ่านมาบ้านมาสอง
ในโลก ได้รับรู้
โอ้ปู่นี่เบิดหนี้เบิดสิน
รับทราบ ถึง
มีฝากเด้อปู่เด้ออย่า
บารมีถึงความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ใหญ่
อย่าเจ็บอย่า ขอบารมีปู่ให้
แห่งนี้กระจายไปทั่วโลก
ให้เลี้ยงควาย ตั้งยี่สิบตั้ง
ให้คนได้เข้ามาพึ่งบารมี
ผ่านแล้วปู่เด้
ของปู่ใหญ่
อ ขอเพิ่นมาแก่เพิ่นผ่านเด้อีสานก็ผ่านแล้ว
ลูกขอ ถ่ายทำวิดีโอ เพื่อลง YouTube
ที่ฐานของเราเด้อ
ในครั้งนี้ขอให้ลูกจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนา
มีขอพรบ่ค่ะ เอาเอาสัญญาณเนาะ จุดข้างล่างนี่เด้อ ที่ฐานเรา เดี๋ยวเราคันหน่อยดิ
ครับตอนนี้มีพี่น้องนะครับโทรเข้ามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปู่ใหญ่เมื่อนี้ลูกหลานมาขอบนบานแม่นบ่
สอบถาม
จ้ะ
ขอประทานพรปู่ใหญ่ขอความช่วยเหลือพวกเราเด้อสาธุสาธุ คือหยังอ่านเลยเด้อ
อืมอะไรนะ
อ่านแห้งๆให้เพิ่นได้ยิน
ไอ้นายวันเฉลิมตาลอินจ้ะ
มาเฮ็ดหยัง
ไอ้
มาบนให้
มาไอ้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าที่การงาน ให้มั่นคงให้นายสร้าง ที่ดินเงินเดือนเยอะๆ
เฮ็ด
อยู่อิสราเอลจ้ะ
ถ้าสมหวัง
ให้สมหวัง ให้ร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเงินทองสร้างบ้านได้สำเร็จภายในปีหกหกถ้าลูกหลานสมหวัง ลูกหลานจะมาแก้บนด้วยนางรำหนึ่งชุดบั้งไฟเก้าสิบเก้าบั้ง บั้งไฟน้อยจ้ะ
ครับผู้ที่มาบน
สาธุสาธุสาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปู่ใหญ่ที่เคารพให้เป็นประธานให้ลูกให้หลาน
ขอบารมี ปู่ใหญ่ให้ได้ช่วยเหลือ นะครับ ผ่านโดยคุณแม่โจ้นนะครับซึ่งเป็นผู้ที่
เมื่อนี้ลูกหลานเดินทางมา มาขอประทานพร ขอความช่วยเหลืออีพอว่า
อ่าขอบน
เดี๋ยวนี้คือนายหยังก่อน
กับ
วันเฉลิมตาลอิน
วันเฉลิมจากการอินเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลเด้อเออไปโดนแล้วบ่
ปู่ใหญ่ในครั้งนี้ครับ
สองปี
สองปี สิสองปี
สาธุสาธุอีพอนายวันเฉลิมอินนี่ได้เดินทางจากถิ่นไทยสู่แดนอิสราเอลได้สองปีนี้แล้ว ให้อีพอไปช่วยลูกช่วยหลาน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีเงินเก็บเงินฝาก ให้ได้ส่งมาบ้านมาเมืองหลายๆได้เพิ่นขออีกว่า ขอให้เพิ่นสร้างบ้านให้แล้วภายในปีหกหกแล้วก็นับแต่มื้อนี้นาทีนี้ให้ปู่ช่วยลูกช่วยหลานหนุนมีสุขมีลาภมีบารมี มีการมีงานมั่นคง ขอให้อีพ่อนี่ช่วย อย่าขาดอย่าเขินอย่าสนอย่าจนอย่าทุกข์ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไปทางใดมาทางใดราศีผ่องใส ให้บารมีปู่นำคุ้มนำคองให้คนฮักคนหอม สาธุค่ะสมหวัง เพิ่นสิเอานางรำ ชุดหนึ่งแล้วก็บั้งไฟ
เก้าสิบเก้าบั้งบั้งไฟน้อย
เก้าสิบเก้าบั้งเด้อพ่อเอ้ยสาธุสาธุอ้าวสมหวังเด้อ ไปจุดธูปอธิษฐานข้างล่างโลด
ครับนี่คือคุณแม่นะครับ คุณแม่เพิ่นเป็นจ้ำอยู่นี่นะคุณแม่โจ้นเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับในซอยเหลือพี่น้องที่เขามาหาปู่ในเทื่อนี้ครับ นี่คือ นะปู่ใหญ่
มา ลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา พุทธคุณ ขอบูชา ธรรม คุณ สังฆคุณรัตนาตรัย ขอบูชา มาลาหอม ขอบูชา มาลาหอม สักการพร้อมกายวาจาใจ
ครับนี่คือนางรำที่มารำแก้บนหลังจาก ผู้ที่มาบนไว้กับปู่ใหญ่แล้วประสบความสำเร็จ ก็จะมีการ ทำตาม ที่ได้บนเอาไว้ก็คือบนด้วยการนำนางรำมาไล่รำเพื่อจะให้ปู่ใหญ่ ได้ ชมนะครับแล้วก็มีการจุดบั้งไฟนะครับ
บารมีอามิสบูชาโดยดวงมาลากัดพลามากมี บูชาคุณพระไตรรัตน์สี ก็คุณความดีอานิสงส์บูชา ดลบันดาลประทานชีวากายาวาจามโนเฮืองเรื่องรองสิริงามบุญตามคันลองดังพันเนื้อทองบริสุทธิ์วิสุทธา ข้าจนกลิ่นบัวขาวมาลาอีพุทธมัคคานิสงคงงามคือความดีสนิทติดตามคำแดนห่วงสามมหันนบมักคา ได้เจริญสติธรรมา วงไทยเทวาสาธุกรพระพรชัย ดังโพธรรม
อันนี้
รุ่งเรืองอำไพ
อันนี้ชุดของ
อาพรถวยใน
ที่ ประสบความสำเร็จ
เหล่าโมมวลดวงมาลา
ใช่ค่ะแก้บน อ่าบน อ่าบน
อ่า เป็นดาราค่ะ เป็นนักแสดงบน
ดารา อันนี้คือลูกสาวของคุณแม่โจ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรนะ
ชื่อน้องค่ะ
ชื่อน้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือมาแก้บนอ่า
แก้บนปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่ อ่า นอ อ่า คุณยายมาบนให้หลานสาวได้เป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ พอดีได้เป็น ได้เข้าแสดงแล้วก็เลยมาแก้บนค่ะ
เราได้เข้าแสดงแล้วได้ก็มาแก้บนนะครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยบั้งไฟแล้วก็นางรำแล้วเนาะ
บั้งไฟ สามสิบเก้า
สามสิบเก้าแล้วก็
แล้วก็นางรำชุดเล็ก นี่คือนางรำชุดเล็กค่ะ
นางรำชุดเล็ก นี่นางรำชุดเล็กมีจำนวน
อ่า ห้าถึงหก
ห้า
คนชุดใหญ่
คือคืออยู่ตรงนี้เนี่ย คือมีคนถามผมบ่อยมาก โทรมาถามว่าในการมาบนแล้วก็มามีการมาแก้บน คืออยู่ในในในตรงนี้คือเรามีไว้บริการพี่น้องที่มาเนาะ
มีค่ะมามา ใช่ค่ะ คือ มาแต่ตัวและหัวใจค่ะ ที่นี่มีบริการ <chuckles>
มา มาแต่ตัวแล้วหัวใจ
เป็น เป็นการบริการของชาวบ้านค่ะ
ครับ
นางรำก็ชาวบ้าน คุณยายก็ชาวบ้าน ขันก็ชาวบ้าน
ขันบน ขันขันบนแล้วก็ขันแก้บน
ใช่ค่ะนางรำ
ครับขันบนจะอยู่ที่
เก้าสิบเก้าบาทขันแก้บน
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า บาท
ขันแก้บนเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะบั้งไฟชุดเล็กสามร้อย
นะครับบั้งไฟชุดเล็ก ชุดเล็กสามร้อยชุดเล็กนี่คือกี่บั้ง
เก้า สามสิบเก้า ค่ะ
สามสิบเก้าบั้งถ้าเก้าสิบเก้าบั้งกี่ร้อย
เก้าสิบเก้า อ่า แปดร้อย ค่ะ
เก้าสิบเก้าแปดร้อยนี่อยากอยากมาบนไว้นี่เก้าสิบเก้าบั้งนะ บนไว้เพื่อให้คนเข้ามาดูในช่อง
<chuckles>
YouTube บ้านสีม่วงแชนแนล
อ๋อ
นำโชคนี่จำนวนเยอะๆแล้วมีรายได้จากการทำ YouTube นะครับมามาที่มาหาปู่นี่เป็นครั้งที่สองก็เลย คือคือเรารับแก้บนทางทางติดต่อแก้บนทางออนไลน์ได้
ออนไลน์ จากเมื่อวานนี้ก็นิว
คือ
นิวซีแลนด์ เยอรมัน เบลเยียม
อืม
แล้วก็รับบนออนไลน์ค่ะ
อ๋อมีมีคน
สำหรับคนที่อยู่ไกลแล้วมาไม่ได้
บอกเบอร์โทรเลยว่าอย่าฝากเบอร์โทรด้วย ฝากเบอร์โทรน้อง
ศูนย์เก้าห้า สามสามห้า ห้าสามเก้าหนึ่ง ค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าห้า สามสามห้า ห้าสามเก้าหนึ่ง ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับที่จะมาบนหรือว่ามาแก้บนกับปู่ใหญ่นะครับโทรหาน้องได้เลยนะครับ น้องดำเนินการให้ไม่ว่าจะเป็นการบน
การแก้
นะครับ โดยโดยเราเปิด ยูทูบ ขึ้นมานะครับ มีรูปปู่ใหญ่ของเรา แล้วก็เราสามารถจะบนได้เลย
คือ การ การ การบนก็จะไม่ได้ใช้ขันบนนะ ก็คือ ขันใครขันมันค่ะ
ขันใครขันมันเนาะ
ใช่ ไม่แบบว่า ของใหม่ทุกขันค่ะ
ครับผมเป็นของใหม่ทุกขัน
สมมุติว่าวันนี้มีร้อยขันก็ใช้กล้วยร้อยหวี ขันหมากเบงร้อย ร้อยคู่ไม่มีเวียน
ไม่มีเวียนไม่มีเวียนเทียนโอเคสุดยอดเลย
ที่นี่ไม่ การบน การบนก็เหมือนกันค่ะ ร้อย ร้อยขันก็พูดร้อยรอบ
ครับพูดมาแล้ว
ไม่ไม่ ไม่บนรวมค่ะ
โดยมีคุณแม่เป็นคนนำพูดนำ
ใช่ อาจจะช้าบ้าง แต่ว่าชัวร์ทุกคนค่ะ
ส่วนมากเนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จ ส่วนมากแล้วก็จะมาแก้บน จะกลับมามาครั้งที่หนึ่งเราต้องมาครั้งที่
กลับมา สาม สี่ ห้า ก็มีแล้วค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อมาขอพรให้โชคดีจากปู่
ใช่แต่การการมาบนการขอพรไม่ให้พูดว่าขอหวย
ก็มีโชคมีลาภ
ให้พูดว่าโชคลาภปู่อาจจะให้อย่างอื่นมากกว่าหวย
ขอให้ ขอให้เป็นโชคลาภครับ
ไม่ให้ ไม่ให้การ ไม่ให้ขอพรว่าสามตัวตรง สองตัวตรงก็คือ
ไม่ไม่ไม่ให้ว่าอย่างนั้น
ไม่ให้ว่าปู่ไม่ชอบก็คือโชคลาภอาจจะได้มา อาจจะได้ อาจ อาจจะได้มาจากไม่ใช่หวย อาจจะได้ ปู่อาจจะให้อย่างอื่นแทน
อย่างเจ็บป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างไปสอบเป็นข้าราชการจะไปเมืองนอกเมืองนานะครับลูกหายแฟนหายทุกอย่างขายที่
ทวงหนี้ขายที่ ทุกอย่าง ยกเว้นชู้สาว
ชู้สาวห้าม <laughs>
ห้าม แต่ถ้าเราแฟนเราไปติดชู้แบบนี้ได้ แต่ถ้าจะไปเอา
อ๋อ
เอาแฟนเขาแบบเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะตรงนี้นะคือผิดผิดศีลธรรมชัดเจนแน่นอนเนาะ
ค่ะ แล้วใครที่จะมาแสดงอิทธิฤทธิ์ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ไม่ได
ตรงนี้ไม่ได้เลย เพ้ราะว่า
เข้ามาบริเวณปู่ไม่ได้
ไม่ได้เลยเนาะมีอันเป็นไป
ใครจะมานั่งเข้าทรงเอาเลขก็ไม่ได้
ไม่ได้
อยู่ที่บุญอยู่ที่ดวงค่ะ
อยู่ที่ดวงอยู่ที่คุณว่าทำดีนับถือปู่
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ปู่จะให้หรือไม่ให้
กว่าหนูจะมีทุกวันนี้หนูก็โอ๊ยกับแม่กับครอบครัวมา
ฮะ คือคือมาอ่าปฏิบัติปู่อยู่ตรงนี้กับคุณแม่
โอ๊ยตั้งแต่
แล้วก็
โอ๊ยนานแล้ว
เนาะ
ปกติหนูจะแก้บนทุกเดือนให้ปู่นางรำแต่ไม่เคยแต่ไม่ได้รำสวยๆแบบนี้แบบใส่เสื้อขาวผ้าถุงรำถวายปู่
อ๋อ อืม แล้วก็มีโชคได้ทราบข่าวจากเอ่อบางช่องบอกว่าน้องเนี่ยมีมีโชคมีลาภ
ใช่ค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ ก็สะสมมาเรื่อยๆ
เลย
<chuckles> ก็บอกปู่ว่าถ้า
อ๋อ
ถ้า ถ้าชีวิตถ้าดีขึ้นแบบเนี้ย ก็จะมา
ครับ
อันไหนที่เขาสร้างไม่เสร็จก็จะมา
มา
ค่อยๆสร้างให้ปู่ให้เสร็จ
มาอยู่ตรงนี้มารับใช้ปู่อยู่ตรงนี้ทำพร้อมน้องแม่จ้นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะปกติ ปกติก็ไม่มีคนมากับครอบครัวหนูก็มากัน สามสี่ คนอยู่แล้ว
อ๋อตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่คนยังไม่
แต่เริ่มแรกแต่ไหนแต่ไร
ไม่มีใครรู้จัก
มีมีพระองค์ มีพระองค์ไหนมาก็พวกหนูก็อยู่ อยู่ปฏิบัติเพื่อน
อืมอืมแต่วัดนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีวัดไม่มีพระพระมาจำพรรษา
เยอะ ค่ะมา มา มาอยู่ได้ มาสร้างได้ไม่นานก็ไป มาสร้างได้ไม่นานก็ไป
อืมโอเค
ก็แบบนี้แหละค่ะ
ครับ
ยังไม่ถึงเวลาอันไหนที่ปู่ให้ทำ
ครับ ครับ
มันเป็นเวลาของมัน <chuckles> มันทุกอย่างมี
ได้รับทราบข่าวว่าคุณแม่จะมีการหยุดหยุดวันจันทร์ทุกวันจันทร์ใช่ไหม
พรุ่งหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
เริ่มตั้งแต่
เริ่มจากพรุ่งนี้
ครับวันที่สิบสี่เป็นต้นไป
เพราะว่าหยุดทำความสะอาดวัด
ครับ
แล้วก็วันอังคารเปิดปกติ ทุกอาทิตย์แบบนี้ทุกอาทิตย์หยุดทุกจันทร์
ครับ ครับ
ยกเว้นจันทร์ไหนที่ตรงกับวันพระ
โอ้ถ้าถ้าถ้าจันทร์ไหนตรงกับวันพระเราไม่หยุด
ไม่หยุด
ครับ
ขอตัวค่ะ ไปรับแขก
ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องครับขอบคุณครับผม
เสียงจ้า
ค่ะ
ครับน้องซึ่งเป็นลูกสาวของคุณแม่จ้นนะครับ ให้ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการที่มาสักการะ ปู่ใหญ่ของเรานะครับ ที่บ้านยามกาน้อย ตำบลธาตุอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีท่าน ที่ได้ชมแล้วนะครับ ต้องการอยากจะทราบ ทางสัญจรมานะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามดีเจเชากล้วยนะครับ ซึ่งเป็น แอดมินนะครับ ช่องบ้านสีม่วง Channel นะครับ นำโชคได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ เมื่อท่านได้เข้ามาชมแล้วอย่าลืม กดไลค์นะครับ กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนนี้วันอาทิตย์นะครับ คือบรรยากาศ มีหลายคนนะครับ อันนี้คือ ลูกสาวนาย เป็นนักแสดงนะครับ ก็เลย มาแก้บนนะครับ ด้วยนางรำ สวยงามมากนะครับ นางรำ
ขาบวมหลาย
คุณแม่มาจากไหนครับ
มาจากอำเภอกุดจับค่ะ
อำเภอกุดจับเนาะโอ้มามามาบ่นบอกถึงไม่แก้บนครับ
มาแก้จ้า
ที่โอ้ครับผมมาแก้บนเนาะ
แก้พ่อใหญ่สวงเซาพ่อใหญ่
พ่อใหญ่สวงเศร้าผมบ่
เซาแล้วไข้แล้วเซาแล้วพ่อใหญ่เป็นโตอ่อนขาอ่อนคิงอ่อนย่างบ่ได้
พ่อใหญ่เป็นอีหยัง โอ้ ย่างบ่ได้
กะเปะกะปับก็เลยเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ย่างได้
เออ มาหาปู่แล้วย่างได้เลย
แล้วจ้ามาแล้วเพิ่นก็ย่างได้
ตอนที่ตอนที่ตอนที่มานั่นปู่อันพ่อใหญ่เพิ่นได้มามานำบ่
มาจ้า
โอ้โดนปานใดใช้เวลาโดนบ่มาหาปู่แล้วเอ่อพ่อใหญ่เฮาย่างได้
มาเพิ่น อาอาทิตย์หนึ่งจ้ะ
อาทิตย์หนึ่ง
จ้าได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ดีขึ้นความจำอิหยังเพิ่นก็จำได้จำดีจ้า
อืมสาธุสาธุสาธุเนาะมื้อนี้มาแก้บนได้หยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะมีบั้งไฟจักบั้งเนาะ
อัน จ้าบั้งไฟก็อั่นสามสิบเก้ากับเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจ้า
มีนางรำบ่มื้อนี้
อันบ่จ้าบ่ได้ขอเพิ่นไว้ก็เลยขอเท่านี้พู้นล่ะ
ที่ ที่ บ้านกุดจับอยู่อยู่กุดจับบ้านใด
อยู่อั่นบ้านสังก่อบ้านบ้านบ่อเงินบ่อทองแหมจ้ะ
โอ้บ้านสางคอเนาะผมอยู่หนองวัวซอเด้
จ้าอยู่
<laughs> ทางบ้านหนองแวงกุกกุก <laughs> อันนี้มาจากไสครับ
อยู่อั่นบ้านบ่อทอง
มาจากดอนกอ
มาจากหนองน้ำกันเนาะโอเคคุณยายป่วยแม่นบ่
ค่ะ
เป็นหยังแล้วมาหาปู่บ่
กล้าม กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะเส้นเลือด
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
สมอง
บัดนี้มาเลยมาหาปู่
จ้ะ
มื้อนี้มาแก้บนมื้อนี้
บ่จ้ะ
มาบน
มาบน
โอ้แสดงว่าอยู่บ้านเดียวกัน
จ้ะอยู่คนละอั่น
แม่น
ผมอยู่บึงกาฬพุ่นเด้อครับ
กันอยู่
อยู่บึงกาฬ
เอาตีดอนกอบึงกาฬโอ้ยเนาะเอาให้ขอให้สวงให้เศร้าเด้อขอให้บารมีปู่เฮาอืมได้ซอยได้สวงได้เศร้าเด้อคุณแม่เด้อครับติดตามช่องบ้านสีม่วง Channel นำโชคในเด้อคุณแม่เด้อ
เบิ่งเบิ่งตลอดจ้ะ จั่งได้มา
<laughs> ครับผมครับผม มาใส่นอพ่อตา อุดรอำเภอเมืองเนาะมาแก้บนบ่หรือมาบนมาหยังอยู่นี่
มาขอพรค่ะ
มาขอพรปู่ใหญ่เฮาเนาะ
ค่ะ เพิ่งมาครั้งแรก
ครับผมโอ้ยครับครับครับโอ้ยขอบารมีปู่ได้ช่วยเด้อ ให้มีโชคมีลาภ ครับผม <laughs> ครับกับพี่น้องได้ติดตามรับชมแล้วก็ต้องการอยากจะรู้เส้นทาง นะครับในการมากราบขอพรปู่ใหญ่หรือว่าต้องการอยากจะมาบนให้ปู่ใหญ่เฮา ได้ช่วยเหลือก็โทรสอบถาม แอดมินนะครับผู้ค้าดีเจหนุ่มเฉากล้วยนะครับศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเด้อครับเด้อ